ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า ย่า
ย่า
ป๊าป๊า
ป๊าป๊า
มามิ
มี
ยาย
ยาย
I love you ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยค่ะ จ้าทูจ้าก่อนทูจ้าเร็วทูจ้าทูจ้า ใครสวยยกมือขึ้นบ๊ายบาย
บาย
เก่ง very good จุ๊บ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน จุ๊บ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 ยิ้มหวาน เอ๊ะเก่งจังบ๊ายบายเจียซิน สวยไหม
ยาย
สวยไหมเจียซินสวยไหม
ยาย
เกิดเทียนซินสวยไหมคะ เทียนซินสวยไหม สวยไหม ก็ไก่หน่อย ขอไข่ A B C D E F G อาลัมละบำเจ้าก็ไพเราะสนอจับใจ สายน้ำลังไหล สายน้ำละฝนเทลงมาเทลงใครจะยกมือขึ้น จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เทียนซิน I love you ยังไงคะ เอ้ยเก่งยิ้มหวาน